สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีจ้ามือนี้กสิภาพมาเบิ่งอันชมพู่เด้อจ้าเด้อนะคะ น้อง A นะคะ A&N Lifestyle by เอ นะคะ มือนี้สิพาไปเบิ่งบักชมพู่แล้วจ้ะเนาะ
สวัสดีจ้ะพี่นาง
สวัสดีจ้ะพี่น้องน้องนินจานะคะ
ทุก คนเด้
สวัสดีหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องนินจาจะพาไปไหนคะวันนี้
ไปเก็บ
ชมพู่
ชมพู่
ค่ะ ไหนพาไปเลยอยู่ตรงไหนคะ
ตรง
ต้นลิ้นฟ้าสูงมากเลย
นี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ โอ้ยใครมาวาดรูปเนี่ย คุณแม่ใครมาวาดรูป
มีดอกกระเจียวด้วยนะทุกคน ตรงนี้จะปลูกกระเจียวนะคะเนาะ
เก็บ ก็ได้เอาถุงมาด้วยนะ เอาถุงมาด้วยถุง
ปลูกกระเจียวนะคะ ตรงนี้เนาะ
ไปเก็บชมพู่
เป็นดอกกระเจียวนะคะ
ว้าวชมพู่เต็มเลย
อี ดอกกระเจียวจ้ะ นี่คือต้นกระเจียว นี่นะคะดอกกระเจียวนะคะ
มา
นี่คือต้นกระเจียวหมดเลยจ้ะนี่มันแข็งมันเหี่ยว
ให้หน่อยไม่ถึง มานี่มาเก็บให้หน่อยไม่ถึงอ่ะทำหัวจะหัวจะหัว
โอเค ต้นดอกกระเจียวจะอยู่ตรงนี้นะคะ บริเวณนี้ ตรงนี้เป็นบ้านพี่สาวนะคะ
โอ้ ชมพู่เต็มฝันเลย
นี่ก็จะเป็นต้นบกบวงนะคะ เขียวเสวย มาดูชมพู่กันค่ะทุกคน นี่ อ๋อน้องนิจาเก็บได้ยังไง
ถ้าหนูไม่ถึงหนูก็หยิบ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 
หยิบเอาเลยค่ะ ไป
ใส่ถุงก่อน
เก็บใส่ถุงซี่มันหล่นแล้วนะ
เอาเหรอไหน
ชมพู่เพชรนะคะอันนี้ต้นมะละกอ
โอ้ เมาไม่ถึงอ่ะ
เดี๋ยวแม่เก็บ นี่ค่ะทุกคนชมพู่นะคะ ให้ดูเลย ดกมากเป็นชมพู่เพชรนะจ๊ะเนาะ ชมพู่เพชรนะคะ แต่ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรเนาะชมพู่เพชรมันจะมีหลายพันธุ์แล้วจ้ะเนาะ นี่นะคะ เราจะเลือกเอาลูกที่มันสุกเนาะ สีชมพูนี่
แม่โยนมาเลยนะ โยนมาเลย โยนมาเลย โยนมาเลย
นี่นะคะ
โยนมา
ไม่โยนค่ะ
โยนมา
เข้ามาทางนี้เร็วๆจ่าน้อย เอ้า ทำไมเราเอาไม่ได้ล่ะ เออ เออ
อ้าวจบเลย
นี่นะคะเนาะ มาเก็บชมพู่นะคะ อยู่บริเวณข้างหลัง
แม่
ข้างหลังของเรานะคะ มีต้นมะม่วง บริเวณบ้านเราจะเนาะ นี่นะคะ มีทุกอย่างที่กินได้นะคะ แต่ไม่มีคนอยู่แค่นั้นเองนะคะนี่แต่ขึ้นมา รออยู่ข้างล่าง เร็วๆสิขึ้นมาดับพี่น้องมึงด้วยค่ะ
นั่นไง
เอารอเก็บอยู่ข้างล่าง ว้าว ว้าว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  เราจะเก็บไปแช่ตู้เย็นนะคะทุกคน
แล้วมันก็จะเป็นไอติมชมพู
มาเลยค่ะ เก็บไปแช่เย็นนะคะ โอ้โอ้
โอ้มีแต่ลูกสีชมพูว่ะ
โอ้ตาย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  โอ้โห แบบว่าสวยมากทุกคน ไม่อยากจะบอกว่าชมพู่ต้นนี้สวยมากต้นเล็กๆนะคะ นี่ได้แล้วเนาะ ข้างบนน่าจะเอาไม่ได้เนาะเราต้องเอา
ปะมี่
ที่เก็บมา ไป เออ เออ เดี๋ยวมันลวกมันนี่มันลวกเออเออเออ ดกมากเลย
ดูตรงนี้ก็มีนี่
นี่เลย
ตุ๊ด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 หนักจังเลยเนี่ย
สวยๆนะคะ อ่ะเดี๋ยว อะไร
พยายามหมุนเล่นอยู่เลย
ได้เต็มถุงแล้วน้องนินจา
ชมพู่เต็มถุงหนักเกินก็เลยหมุนเลย
ก็จะกลับบ้านแล้ว ฮะ
หมุนหมุนชมพู่เต็ม
อย่าบุญอย่าบุญ ฟังทางนี้ก็มีนะจ๊ะ ฝั่งทางนี้น่าจะโดนตัดออกไปตรงนี้เนาะ ชมพู่ถ้ามันเป็นแล้วมันดกมากเลยเนาะทุกคน
เสียงอะไรอะแม่
เผลอแป๊บเดียวนะคะก็ โตแล้ว
เสียงอะไรวะมีคนเดินอยู่ฝั่งนี้อ่ะ
สุกนะคะ เดี๋ยวจะกินให้ดูนะคะ
คุณแม่ ได้คุณแม่กินได้ไงคะเนี่ย หนูยังกินไม่เป็น
ป้า
หนูกินไม่เป็นนะ หนูยังกินไม่เป็นอยู่เลยอ่ะ ตอนนั้นหนูกินเป็นนะตอนนั้นอ่ะ แต่ตอนนี้หนูกินไม่
กรอบคัก อย่าไปดึงอย่าไปดึงให้มันสุกๆมันถึงจะหวานอร่อย
เอาให้หน่อย หวานอร่อย
กรอบคักพี่น้องจ๋าโอ้ยคุณอ่ะเสื้ออ่อนเลย
กรอบมากเลย
ขายก็ได้แต่เดียว
ก็ขายดิ
เหรอคะ
บ้านเราก็มีชมพู่เหมือนกันนะบ้านเราอ่ะ
จะติดกับภาพว่าเบิงแล้วพี่น้อง อันนี้ต้นน้อยลาเนาะ
ที่นั่ง
ป้า
กลับบ้าน
เก็บดอกกระเจียวมาด้วยเลยดอกกระเจียวได้ดิพี่น้อง
ดอกกระเจียวดอกกระเจียวดอกกระเจียว
บ้านบ่มีคนอยู่ค่ะด้านล่างแต่สิมีคนมาอยู่เนาะแต่ เขาพากันไปอยู่กรุงเทพ
มาแล้วจ้าสนุกว่าที่หนูอยากจ้า
ก็เลยลก หกจักหน่อย
สนุกว่าที่หนูอยากใช้โยกว่าแค่แค่ดีดา
ไปเอาบักม่วงแล้วจ้ะ
เอาไปใส่รถกันนะ
เอาไปอีกถุงหนึ่งเหรอ บริเวณบ้านบ่มี คนอยู่ ก็เลยลกค่ะ นี่มะม่วงเขาเข้าแล้วจ้ะเนาะอ๋อลืมเอาไปแสมาบาด
พี่น้องป้องป่าทุกคนนะ พอดีว่าหนู ไม่อยากเดิน ที่มันมีอะไรเป็นแบบดอกไม้เยอะหรืออะไรเยอะไงหนูก็เคยจะปีนเอา
อ๋อ
แม่ หนูอยากมองแม่อยู่ฝั่งนี้อ่ะเพราะว่าหนูอยากเป็น
มะม่วง
ไอ้เจ้าแม่
ไป
อยากเป็นไอ้เจ้าแม่
เอาใส่ถุงไว้ ใส่ถุง
เอา
เร็ว
เดินไม่ได้ ขอโทษ หนูอยากเป็นโกโกวาที่ กลับแล้วเหรอแม่
ครับเผาไม้
ไปไม่ได้ ก็กระโดดเอาโอ้ย
เราไปเอาข้างนอกก็จะ
กลับไปน้ำหนักนี่ เธอตกกว่าตกกว่าตกกว่าที่ตกกว่าตกกว่า
บริเวณบ้าน
ตกกว่าตกกว่าตกกว่า
สิพามาเอาบักบัวอยู่ข้างนอกนี่ นี่ข้างนอกนี่
มะม่วงมะม่วงมะม่วง โตกว่าโตกว่าโตกว่า มีมะม่วงเยอะหนูกินมะม่วงเยอะ
ข้างนอกขวดนี่ล่ะ เรียนไปเก็บเอาไป เรียนไปเก็บเอาไป ฟาดโปะโหลดบัดนี้
ไหน ไม่ทันดู
<laughs>
ไหน
ฟาดลงเลยเมื่อกี้นี่
โอ้กลัว กลัว มดกัดหนู มดกัดหนูแล้ว
เอากุญแจรถเฮียบัดป้าพี่น้องแจรถเฮียเลย เกือบแล้ว เว้ยลูกแล้วตก
ได้บ่ได้บ่ได้บ่ ว้าว ไปเลย
ไปเก็บเอารถลูกนั้น
ไปเลย
ลูกนี้ โอ้
เออ
โหโอ้โห
ลูกนี้
โคตรเก็บโคตรเก็บ ไป
เต็ม
ได้แล้วกินแล้วเฮาไป ไปเมื่อบัดนี้
ของเต็มรถ
เมื่อ
ของเต็มรถ
คลิปนี้ก็ขอจบสวีเด้อพี่น้องนี่บรรยากาศ
แล้วพวกเรา
นะคะ
มีคลิปอะไรอีกแล้วเนี่ย
ฮะ
หมามาเห่าแล้ว
เดี๋ยวเราจะพาไปไหนอีกก็ติดตามด้วยนะคะ
แม่หมามาเห่าพวกเราเนี่ย
ติดตามติดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องลินด้วยนะคะน้องลินบ๊ายบายเลยค่ะ
หมามาเห่าพวกเรา บ๊ายบาย
ฝากติดตามด้วยนะคะ น้องลินพูดหน่อยเร็วๆ ฝากติดตามด้วยนะคะ
ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกุ๊กกิ้งกุ๊กกิ้งให้ด้วยนะคะ
ค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย